มีดบาดเราเป็นแผลยังเย็บได้ แต่คำพูดบาดใจ บางครั้งเจ็บลึกจนเกินเยียวยา คำพูดของคนไม่ได้แค่ผ่านหู แต่มันฝังลงในจิตใจ บางคำพูดดูเหมือนไม่รุนแรง แต่กลับบั่นทอนศรัทธา ทำลายคุณค่าของอีกคน บางคำเพียงหลุดปาก อาจกลายเป็นบ่วงเวรตลอดชีวิต พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า วาจาสุภาษิต ย่อมยังโลกให้งาม แปลว่า คำพูดที่ดี ย่อมเสริมสร้าง ไม่ทำลาย เพราะฉะนั้น ก่อนจะพูดอะไร คิดก่อน พูดเพื่อให้กำลัง ไม่ใช่ซ้ำเติม พูดเพื่อเยียวยา ไม่ใช่ทำร้าย พูดอย่างมีเมตตา ไม่ใช่อวดปัญญา อย่าใช้คำพูดเป็นอาวุธ แต่จงใช้คำพูดเป็นเครื่องมือสร้างโลกให้ดีขึ้น หากวันนี้เราพลาดพูดให้ใครเจ็บ จงขอโทษด้วยใจที่จริง หากเคยถูกคำคนทำร้าย จงให้อภัยด้วยใจที่ใหญ่กว่า ปากคนคมกว่ามีด แต่ใจเราต้องคมกว่าเขาในทางธรรม